สวัสดีครับ FC น้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับ วันนี้มีมีดคัตติ้งแบบถูกครับ ถึงแม้ราคาถูกแต่มันเป็นเหล็กต้านสนิมด้วยนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็ก 5CR15 เหล็กต้านสนิมครับ มาในแนวขัดขาวกึ่งเงา ด้ามไม้พยุงเวียดนามสวยงามมากครับ มาพร้อมกับซองหนังครับ ราคาแค่ 500 บาทเท่านั้นเองครับ ราคาเดิมอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ 500 บาท โอ้โห นะ ใครที่เบื่อมีดอีโต้หรือมีดปังตอนะครับ ลองมาใช้ตัวนี้ดูนะครับ สับกระดูกได้นะ ตัวนี้สับกระดูกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ได้ทั้งงานครัวงานสับกระดูกข้อกระดูกหมู จะตัดไม้ผงไม้ไผ่ได้หมดเลยนะครับ คมเขาแข็งเหนียวอยู่ตัวเลยนะครับมาดูสเปคของตัวมีดกันครับ 500 บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้อะไรบ้างดูครับ สวยงามมากครับ นะสวยงามจริงๆครับ ความยาวของใบมีดครับวัดตั้งแต่ด้านล่างนะครับ อยู่ที่ 8 นิ้วครึ่งครับ 8.5 นิ้วนะ 8 นิ้วครึ่ง นี่ครับ สวยงามไหมครับ ความกว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว สันมีดหนา 6 มิลครับ โอ้โห 500 บาทได้ 6 มิลเลยนะ ได้สันมีดหนา 6 มิลเลยครับ โอ้สวยงามมาก เดี๋ยวน้าตีถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง นะครับมาดูด้ามจับครับ นี่ครับเป็นไม้พยุงเวียดนามเห็นไหมครับ มันอยู่ในตระกูลของไม้พยุงครับ แต่ไม่แน่ใจครับ ที่นู่นเขาเรียกว่าไม้ฮวงหัวลี่ครับ นะ ท้ายด้ามมีรูร้อยเชือกแล้วก็มีเหล็กโผล่ไว้ตรงนี้ครับ สไตล์มีดนอกเขาจะมีเหล็กโผล่ไว้ทุบของแข็งนะฉุกเฉินทุบของแข็งได้ พยายามทำให้มันมีหลากหลายมีหลายตัวเลือกนะครับมีดนอก สวยงามมากครับแค่500 บาทเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยเพื่อนๆจะได้ซองหนังแท้ด้วยครับ เห็นไหมครับ เฉพาะซองหนังถ้าสั่งตัดที่บ้านเราก็ ถ้าเป็นงานกันเองก็อยู่ประมาณ 600-700 แล้วนะครับ แต่เนี่ยได้ทั้งซองหนังแท้แล้วก็ได้ทั้ง มีดที่เป็นเหล็กต้านสนิมด้วยครับ โอ้โห วิธีเปิดนะครับ เปิดด้ามก่อนนะครับตัวนี้ครับที่ล็อกด้าม แล้วก็ปลดตรงนี้ครับ ล็อกสันมีดไว้ตัวนี้จะเป็นแบบเขาเรียกว่า แนวแบบ ซองเปิดหลัง นะซองเปิดหลัง นี่ครับ สวยงามนะครับ สวยงามมาก ลืมบอกว่าตัวนี้ห้อยเข็มขัดได้ ตัวนี้ห้อยเข็มขัดได้ นี่ครับ ถูกมากๆครับ ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยแค่500 บาทพร้อมส่งครับ เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับโอ้ของเรามีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ทักทายน้าตี๋มาได้นะครับ สวัสดีครับ